ครับนะครับขออนุญาตเล่าให้ฟังเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าพื้นที่แห่งนี้จริงๆแล้วไม่มีผู้คัดค้านนะครับ เพราะว่าผู้ที่คัดค้านนั้นก็ได้มีการ จัดตั้งนะครับ เป็นวิเขตร้อยเอ็ดณทุ่งกุลาร้องไห้เป็นศูนย์
ท่านที่ปรึกษาธนวัฒน์สาร ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อเนกท่านผู้ช่วยอธิการบดีท่านผู้บริหาร คณะ การประชาคมราษฎร เพื่อจัดตั้งมหาวิทยาลัยร้อยเอ็ดณทุ่งกุลาร้องไห้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ร้อยเอ็ดณทุ่งกุลาร้องไห้ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในเนื้อที่หนึ่ง
นะ แปลงที่ทำเลเลี้ยงสัตว์ดอน ในการจัดการประชาคมราษฎรในครั้งนี้ของการจัดประชาคมราษฎรในครั้งนี้ เพื่อเป็นการประชาคมราษฎร
มทรอีสาน ท่าน แล้วก็ที่สำคัญระดับพื้นที่ทั้งทั้งหลายนะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนแล้วเนี่ยผม มาเยี่ยมทุกตำบลเป็นตำบลที่เก่าแก่มี ผมผมเสียดายว่า เอ่อในโคนทราย นะครับส่วนเนี้ย
สำคัญกับมทรอีสานมากท่านผลักดัน ในทุกมิตินะครับ
วันก็ไปนครสวรรค์แล้ว ท่านนายกไพบูลย์ ท่านอดีตนายกกฤษณะ ท่านอาจารย์มาจากมหาลัยจะเซ็นสัญญาไม่กี่วันนี้ อบจจัดงบให้พี่น้อง ที่ซื้ออยู่ แต่ถามว่าเพิ่นไปซื้อกระทบมือแล้ว ใครมาก็ว่าดีดีดีนะครับพี่น้องต้องการอยากได้ รอมาสิบกว่าปี พี่น้องบ้านเหลาข้าวนะฮะโทรหาผม ไปเอาคนบ้านอาจารย์อะไรที่อยู่ตรงนั้น มาทำงานทั้งหมดเลยใช่ข้อมูลตรงผมไม่ได้เตรียมมาเลย มาคนละฝ่ายเลยเออเดี๋ยวชี้แจง ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน เขาอาจารย์ผมก็ได้เป็นผมได้เป็นเพราะการสื่อสาร มาหน้าเดือนสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ดน้ำท่วมนะครับ ผมชื่นชมมากนะ ถ้าจะได้มหาลัยที่นี่ อย่างนั้นต้องก็ต้องการอยู่ครับ ถนนจากลูกรังเล็กตอนนี้ถนนสิบสองเลนถ้าจะมาสร้างจริงหรือจะยึดที่เราไปเป็นทรัพย์สินของท่าน
ดอนเล้าข้าวสาธารณประโยชน์ ตามหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงเลขที่สาม